ครับสวัสดีครับวันนี้ ร้านกรุ่นกาแฟลด 10% ถึงวันที่ 5 มกราคม 2566 ใช่เปล่าพี่ 256 ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับเค้กเต็มตู้นะครับมาเหมากันได้เลย ใน Shopee ก็มีนะครับ Shopee ขายบราวนี่ใน Shopee
ใช่ครับ
ทำเหมือนจะรวยนะครับแต่ไม่รวย <laughs> นี่นะครับลูกค้าก็ไม่มีนะครับลูกค้าน้อยมากครับร้านนี้
หนูครับ
เปิดกินเองครับ
โอ้ยไปส่งเค้กเขาเพิ่งมา
<laughs> อันนี้แม่ค้าบ่นแล้ว โอเคครับเอาล่ะครับผมซ้ำนี่ละสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง